แสดงดีกับมาดาม
ครับก็จริงๆอ่าคุณพ่อเป็นลูกค้า <laughs> พัดซัง Surgery Luxury นะครับผมก็มีการได้บินอ่าไปไปถึงเกาหลีเนาะแล้วตู้ก็พาคุณพ่อไปยกหน้ามาทางหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือแบบโหเป็นล้านอ่ะหลายล้านบาทอะครับก็คือคุณพ่อเริ่มตั้งแต่แบบดึง Baby Face Lift ไปแล้วก็เย็บหลังหูแล้วก็ Endotine แล้วก็ดึงมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ทำตา
อืม
คือพ่อตุมจะแบบ
ย้อนวัยเลย
ตอนเนี้ยคือตุมยังเปิดไม่ได้เพราะว่ายังบวมอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าพ่อบอกว่าต่อไปนี้ต้องเรียกเขาว่าพี่แล้วอะ
อันนี้คือแบบว่าทำแบบ full option เลย
full option ครับ
อะย้อนกลับไปเขาด้วยความที่สุดพวกเราไม่ค่อยเห็นผู้ชายทำทำไมเขาถึงตัดสินใจ
อ่ะ เขาเห็นหน้าตูมด้วยแหละหมายถึง <laughs> เพราะว่าลูกเขาว่าอาจจะ I was born in Thailand but I was made in Korea นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าเราไปตักไปเติมบ่อยที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อก็เลยแบบเคยแซวว่าเฮ้ยทำไมตูมมันหน้าตึงขึ้นน่ะอยากลองทำบ้างตูมก็เลยคุยกับทางมาดามพัสซังครับก็คือจัดการพาพ่อไป make over เลยเดี๋ยวก็จะเปิดหน้าเร็วๆนี้ครับ
อืม นอกจากเขาอยากจะเป็นพี่ชายเราแต่ว่าเขา
อะไรครับ
เขาต้องทำอะไรบ้างพอพอให้มาดามพัสซังดูแล้วว่ามันต้อง renovate ตรงไหน
คือจริงๆอ่ะทีมของมาดามพัสซังเอเจนซี่อะครับเขาจะมีทีมมืออาชีพที่คอยดูแลและคอย consult อยู่แล้วตูมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าทางของโรงพยาบาลเกาหลีอะส่วนใหญ่อะเวลาคนจะศัลยกรรมอะเขาไม่เน้นยัดเข้าประเทศไทยอะเน้นยัดเข้าไปแต่ของเกาหลีอะเน้นเอาออกเน้นเจียออกเน้น trim ออกให้เล็กลงให้มันดูแบบ smooth แล้วก็ดูธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วพอทำออกมาแล้วพ่อมีความ
พ่อเด็กมากจริงๆพ่อตูมดูเด็กลงมากคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งรูป before และ after ให้พี่ๆนักข่าวด้วย
เดิมพ่อพ่ออยู่เท่าไหร่
ตอนนี้พ่อมาตูมอายุหกสิบหกสิบป่ะหกสิบกว่าหกสิบกว่าแล้วครับ
อ่าหกสิบกว่าแล้วตอนนี้ทำแล้วลดอายุเท่าไหร่
ดึงดึงไปเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอตูมบอกตรงนะสี่สิบห้าได้ไม่ติดครับ
เออจริงๆคือคือพอมองเรา
เป็นพี่ชาย
พอมองหน้าพ่อเราเหมือนหน้าเราไหม
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้
พ่อเราไงล่ะ
เดี๋ยวก่อน
หมายถึงว่าหน้า
คนเขาเป็นพ่อฉันก็ต้องเหมือนฉันสิ
เออ ก็ถึงจะบอกเป็นผู้ชายไง
เขาเป็น ใช่ก็คือเป็นพ่อ พ่อจริงๆของคุณพ่อตอนหนุ่มๆอ่ะหน้าตาดีมากๆนะครับตูมเคยเห็นพ่อ
พ่อหน้าตาดีกว่าลูก
พ่อ <laughs> เอ๊ะเจ้าของคลินิกนี่ยังไงคือคุณคุณพ่ออ่ะเขามีฐานมาดีอยู่แล้วจมูกจมูกโครงหน้าเขาดีอยู่แล้วไงครับแค่ดึงนิดหน่อยปุ๊บก็กลับไปเหมือนยี่สิบปีที่แล้วเลยอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ
แสดงว่าเขาไม่มีความกลัวอะไรเลย
ไม่มีความกลัวสิครับก็อัดยาสลบอะครับก็คงไม่น่ามีความกลัว
แล้วเขาตอนที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขามีบ่นไหมครับว่าเจ็บแบบ
ไม่พ่อบอกว่าไม่เจ็บไม่บ่นเลยมีคลิปตอนตูมไปเจอพ่อด้วยคือพ่อทำหน้าแบบตูมเสร็จแล้วหรอแบบคือยังเหมือนมึนๆยาชาอยู่ครับแต่เราเห็นแบบตะเข็บแผลอะไรเงี้ยเราก็ตกใจนะเพราะว่าเป็นตะขาบรอบนี้เลยอะครับแต่ว่า ข้างหน้าโดยเฉพาะดวงตาพ่อดูเด็กมากก็เลยรู้สึกแบบโอเคน่าจะออกมาอีกสามเดือนจากนี้น่าจะต้องหล่อมากๆอุ้ยกี่ชั่วโมงนะที่พ่อทำทั้งว่าแบบ
อ่า กี่ชั่วโมงอ่ะที่เขา
เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงครับยกหน้าเจ็ดชั่วโมงสำหรับเขาครับ
อย่างด้วยความที่พ่ออยากศัลยกรรมนี้เขามาปรึกษาไหมว่าให้หาเอเจนซี่ที่เกาหลีทำเราต้องเลือกยัง
ไม่เลย
ปรึก
ไงเหมาะกับอายุแล้วก็เหมาะกับวัยเขา
คือ คือจริงๆอ่ะพ่อแค่มาปรึกษาเพราะว่าพ่อตูมไม่เคยศัลยกรรมมาก่อนในชีวิตคือไม่ได้เกี่ยวกับเกาหลีด้วยนะครับในไทยก็ไม่เคยคือ
ทำครั้งแรกใหญ่เลย
ทำครั้งแรกก็คือตูมตูมเลยรู้สึกว่าต้องใช้มืออาชีพแหละคือถ้าเกิดการทำศัลยกรรมอ่ะเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปหาข้อมูลเองอย่างเงี้ยไม่ได้คุยกับเอเจนซี่อ่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ย หน้าดึงที่ไหนดีที่สุดสำหรับคนวัยนี้จมูกแก้ที่ไหนดีที่สุดสำหรับคนวัยนี้พอตุมเจอพัสซังเอเจนซี่อะครับก็คุยกับมาดามพัสซังเลยว่าพ่อตุมมี pain point ตรงนี้ตรงนี้นะเขาก็จัดทำตารางโปรแกรมมาให้ดูและที่สำคัญคือมาดามพัสซังเอเจนซี่คือดีมากดูแลไปรับตั้งแต่สนามบินดูแลอาหารการกินรับยาล้างแผลจนกระทั่งส่งกลับเข้า gate ดูแลดีมากครับ
จริงๆด้วยมูลค่าราคารวมเท่าไหร่ที่เขาบอกว่าถ้าทำ
สองล้านกว่าบาทนะครับที่
เขา makeover
ของพ่อนะครับของพ่อแล้วแต่คนราคาไม่เหมือนกันผู้หญิงจะราคาสูงกว่า
อ่ะทำไมอ่ะ
มันทำยากกว่าเขาบอกผู้หญิงมันจะมีแบบ detail ไรผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่มาเปิดใจคุยกันก่อนก็ได้ราคามันตุมก็ไม่ใช่เจ้าของเอเจนซี่เนาะต้องไปคุยกับเอเจนซี่เองแต่ว่าตุมคิดว่าอีกสามเดือนจากเนี้ยพ่อน่าจะหล่อมากๆครับ
นอกจากเราแล้วที่บ้านเราว่าไงกับของพ่อที่หมายถึงว่าเออแม่เราจริง
ทุกคนเขาก็งองแงหมดแหละคุณแม่ก็เริ่มแบบอ้าวทำไมฉันไม่ได้ทำไม
ๆอ๋อทำไมอินชอนกันหมดเลยนะ
ทำไมฉันได้แค่ Ulthera แต่พ่อได้ยกหน้าที่โซอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีแต่ว่าตุมอยากให้ทุกคนใจเย็นๆคือครอบครัวครอบครัวจ๋าคือทุกๆครอบครัวครับเวลาที่แบบลูกเติบโตขึ้นแล้วแบบมีหน้าที่การงานอ่ะพ่อแม่เขาก็จะคาดหวังให้ลูกๆอ่ะเลี้ยงดูปูเสื่อแต่ของตูมอ่ะครอบครัวคาดหวังให้พาไปทำหน้าตูมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
อ๋อ อ๋อคือเป้าหมายเหรอ
ตระกูลครอบครัวตูมทำไมมันเป็นอะไรกับการยกหน้ามากๆคือทุกคนจะทักมาว่าตูมพาไปทำหน้าหน่อยแม่ไม่เคยขอเลยเลยพาไปทำหน้าหน่อยอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่อันนี้แต่
ผม
ใช้คำว่าเสพติดได้ไหมครอบครัวเรา
ทริปนี้
ไม่หรอกจริงๆมันมีหลายครอบครัวที่เสพกว่าเรา <laughs> แต่ครอบครัวเราก็คือไม่ค่อยทำดีกว่าเวลาทำทำหนักไปเลยครับผม
แต่แต่ทริปนี้ของคุณพ่อพี่มะตูมทุ่มเงินให้เองเลยไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับคือจริงๆเนี่ยตูมีออกค่าใช้จ่ายบางส่วนในการเดินทางแต่ว่าจริงๆมาดามพัสซังอ่ะส่วนใหญ่ดูแล
ใช่
ด้วยครับผมมันก็เป็นการ barter กันด้วยเพราะว่าเขาก็ใช้แพลตฟอร์ม media ของเราด้วยครับ
อืมไม่งั้นก็อยากให้แสดงความยินดีเพราะว่าจากเอเจนซี่ศัลยกรรมจนวันนี้มาเปิดแบรนด์
ครับ ครับ
เปิด
ก็
ก็
แบรนด์
คราวนี้เขามาเปิดไลน์แบรนด์แบบสกินแคร์แล้วจริงๆอ่ะสกินแคร์ก็เหมือนมีไว้เพื่อดูแลคนที่มีปัญหาเรื่องของการศัลยกรรมโดยตรงด้วยเหมือนกันนะฟกช้ำดำเขียวต่างๆเพราะฉะนั้นนะตูมมองว่าถ้าเกิดคุณดูแลจากหมายถึงว่ายกหน้าไปแล้วอะครับแต่เรื่องของผิวอะมันต้องดูแลแบบต่อเนื่องแบบทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เมดิจิวเวลรี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้ครับ
อืมเราก็ด้วยความที่ผูกพันกับเกาหลีมานานจนได้รับเป็นทูต
เป็นทูตเกาหลีนะ
ค่ะทูตวัฒนธรรมครับของเค
เออ
วาย ครับ
เออเป็นยังไงบ้าง อะไรที่ทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกเรา
หนูคำถามหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาอาจจะเห็นว่าตูมชอบเกาหลีมั้งครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยทูตวัฒนธรรมของเขาเนี่ยมันเป็นชื่อเต็มของเขามันคือ Korea Education Association of Youth คือสำหรับเยาวชนโดยตรงก็คือเขาจะมีแบบแบบเป็นคลาสสอน K-pop สอนภาษาสอนแบบการทำกิมจิอะไรอย่างนี้เลยนะครับในในศูนย์ของเขาอะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการเผยแผ่ดีกว่าวัฒนธรรมฝั่งบ้านเขาและอีกอย่างพอเขาเห็นตูมอะ เขาเห็นตูมเต้นด้วยละมั้งครับเพราะว่าตูมชอบเต้น K-pop แบบไม่ได้เต้นเก่งนะแต่ชอบแล้วเหมือนวันนั้นเราไปอีเวนต์เพราะว่าเรามีเอเจนซี่ที่เคยพาเราไปเดิน Seoul Fashion Week ไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับพอเขาเห็นเราไปอีเวนต์ของ จี ดี T Dragon อย่างเงี้ยแล้วเหมือนเหมือนแบบหนึ่งในคณะกรรมการของของของวัฒนธรรมเนี่ยเขาอยู่เขาก็เลยมีการชักชวนว่าเอ้ย น่าจะมาเป็นแบบร่วมงานกันได้ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
อืมเขาต้องให้เราทำอะไรบ้างในตำแหน่ง
หลักๆก็คือโปร พี อาร์ ครับโปรโมททั้ง K Fashion K Food K Beauty ก็คือ K Product เหมือนอย่างงานวันนี้ครับในหน้าที่ทูตก็คืออยากจะมาบอกว่าถ้าเกิดนึกถึงเรื่องการศัลยกรรมหรือว่าเรื่องของ Product ของทางเกาหลีก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผิวคนเอเชียครับ
อันนี้ต้องดำรงตำแหน่งประมาณกี่ปีครับ
ตูมว่าน่าจะปีต่อปีนะครับคือตูมก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดมากแต่ว่าก็มีแบบมีการส่ง certificate มาให้เรียบร้อยแล้วครับผม
แต่ความภาคภูมิใจก็คือทำถึงทำถึงแล้ว
คือจริงๆตูมอะภูมิใจตั้งแต่ตูมได้ไปทำงานที่นู่นแล้วแหละมันภูมิใจตั้งแต่ที่ได้ไปเดิน Seoul Fashion Week แล้วแหละไอ้ตำแหน่งมันมันคือแค่ผลกำไร
เออ
ตามที่ตามมาเท่านั้นเอง
อืม
จริงๆมันกดดันไหม ด้วยความที่ต้องเป็นตัวอย่างเยาวชน
กดดันสิเพราะเราก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี <laughs> กดดันสิเพราะเราก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่แบบโอ้โหเพียบพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตูมมองว่า คนเกาหลีจริงๆอะส่วนใหญ่อะครับเขามองในเรื่องของเนื้องานและคอนเทนต์เป็นหลักเขาอาจจะเห็นว่าช่องตูมหรือว่าภาพตูมในนามของอ่ะเราทำเป็นโปรดิวเซอร์แล้วด้วย Social Warrior Season สองอะรอบนี้มีคนเกาหลีมาแข่งด้วย
ว้า
อุ้ยนี่ spoil แล้วนะ
เออ
คือมีต่างชาติมาร่วมแข่งด้วยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นจากตรงเนี้ยมาด้วยด้วยโปรไฟล์หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
อืม อยู่กันครบไหม คนที่เป็นกรรมการหมายถึงอะ
หมายถึง
มีเปลี่ยนไหม
พี่พี่พี่กรรมการที่
ยังอยู่กันครบไหม
จากเซตเดิม
หมายถึงอะไร
หัวหน้าทีมหัวหน้ารายการรายการ
อ๋อ Social Warrior โถฉันก็นึกว่าเกาหลีอยู่หมายถึงว่า Master
พี่เจนนี่
เออ master ยังอยู่ครบไหม
เออ master
โกกีอ้ามอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนนี่เปลี่ยนไหมครับ
พี่เจนนี่พี่หนิง
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ
อ๋อ
ตูไม่ได้เม็ดเยอะนะตูยังไม่รู้รายละเอียด
ไม่ เอาก่อนเลยเหรอ
เออกลัวกลัวกลัวโดนดุคือตูมยังไม่ได้บอกรายละเอียดได้แต่ว่าเชิญพี่ๆนะครับสามสิบกันยานี้น่าจะแถลงข่าวนะครับ
อืมซึ่งอันนี้มันจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วไงเพราะว่า
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยครับสิ้นเชิงใช้คำว่าสิ้นเชิงเลยครับแตกต่างจากรอบที่แล้วมากๆครับ
อย่างพอสมมติมีคนเกาหลีมาร่วมด้วยแล้วความความ
อ๋อไม่ไม่ใช่แค่เกาหลีสิครับ
อ๋อนานาชาติ
เราทำ global ใช่ครับผม
โอ้เล
แต่พี่เป็นตูมโปรโมทเก่งเนาะเหมือนช่วยเหลือใครหรือเปล่า
ย
หมายถึง
ช่วยเหลือแฟน
อ่า
<laughs> ก็พูดตรงๆก็ได้
เขาเปิดบริษัทด้วยกันจ้า
ก็ใช่ไง
เขายืนถ่ายรูปรวมได้ข้างนอก
เออ
รู้เยอะรู้ดีรู้เหมือนต้องมายืนสัมภาษณ์เองตรงนี้
ก็ถึงบอกไงว่าโปรโมทเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่แต่เราทำเพื่อองค์กร
อ๋อ
ทำเพื่อคุณพิมพ์ซอนยาครับคุณพิมพ์ซอนยาใช้เงินเยอะครับ
เออไปพูดถึงหุ้นร่วม
ใช่
เอออีกเรื่องหนึ่งเราอุดหนุนเพื่อนดิวไปเท่าไหร่ที่วันนั้นเขา
ไม่อ๋อ
เพื่อนดิวเพื่อนดิวไลฟ์
นิดนึงกดไปตะกร้านึงอะไรอย่างเงี้ยช่วยอุดหนุนเพื่อนเพื่อนกลับมาไลฟ์ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างพอเราได้เห็นเขากลับมาเป็นแบบมีปัดมีเออมีภาพเคลื่อนไหวแล้วอะ
ทำงาน
เออก็รู้สึกว่าเออ มาถึงสักทีนะวันนี้ที่เราก็อยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็จริงๆทุกคนก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตแล้วก็ต้องมาทำงานรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองแบบทำไว้อะไรอย่างเงี้ยตุ้มมองว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เห็นเพื่อเรากลับมาทำงานเท่านั้นเลยครับ
อืมอืมอืมจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีคุยมาหรือพอหลังจากที่เราปักตะกร้าไปแล้วเราได้คุยกับเขาบ้าง
อ๋ออ๋อไม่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 มีได้คุยเลยครับจริงๆการตัดสินใจออกมาไลฟ์ของเขานี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้รับรู้มาก่อนด้วยก็คือพร้อมทุกคนประกาศทาง ไอ จี ก็คือเข้าไปดูว่าเฮ้ย
อ่า
เป็นไงบ้างวะขายได้ไหมนะปรากฏโอ้โหเขาขายได้ดีกว่าของของเราที่เราไลฟ์ทุกวันอีก
พี่มะตูมช่วงนี้เหมือนคุยกันน้อยลงเหรอครับเหมือนว่าคุยกันหรือว่า
ไม่ไม่ค่อยได้ตุงไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยครับช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยด้วยครับกับพี่หอมยังคุยน้อยเลย
เออเออ
ไม่ค่อยได้คุยเลย
แล้วตัวแล้วตุ้มรู้สึกไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นพอเขาขายของเสร็จแล้วคนก็ยังให้กำลังใจช่วยอุดหนุนเพื่อที่จะให้เขาเอาเงินนั้นมาใช้หนี้
support สนับสนุน
ก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะมันเป็นมันเป็นเหมือนกำลังใจนะคือตูมมองว่าทั้งยอดการสั่งซื้อยอดออเดอร์หรือคอมเมนต์หรือการกดหัวใจรัวๆต่อให้คุณไม่ซื้ออะมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เรารู้สึกว่าขับเคลื่อนไปได้ในการทำงานเพราะว่าตัวตูมเองก็เคยก็เคยได้รับโอกาสอะไรแบบนี้ทางสังคมแล้ววันหนึ่งที่เราได้กลับมาแล้วมันมีคน support นะครับต่อให้มันจะไม่จำนวนเยอะก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยมีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกเดินหน้าต่อได้ครับ
เห็นข่าวที่พี่ขวัญ
อ๋อเห็นครับเห็น
เสนอที่จะจ้างดิวไหมแต่ว่า
หนึ่งล้าน
ดิวเขาก็รู้สึกว่ายังติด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 หนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนอ่ะปฏิเสธไป
เขาปฏิเสธไปแล้วเหรอ
เขาแบบยังไม่สะดวกยังไม่
เขาใช้คำว่า
อาจจะยังไม่
พร้อม
เหมือนแบบว่าไม่มั่นใจ
สะดวก
มั่นใจในการที่จะแบบขาย
ไม่อ๋อไม่มั่นใจในการออกมาไลฟ์ก็เป็นไปได้เพราะว่าปกติอะปกติดิวก็ไม่ค่อยไลฟ์ด้วยนะปกติเขาจะรับเป็นงานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อย แต่ถ้าเป็น vlog
แต่ว่าใช่แต่ว่าจริงๆ เธอก็น่ารับไปนานล้านหนึ่ง <laughs> เออหมอขวัญครับมาตุมรับนะครับ
โอ้เอาพร้อมไลฟ์ที่เมืองไทยแล้วก็ไปไอ้นี่ collab ที่ไต้หวันได้
แต่หลายๆคน มันมี
อะไรนะอะไรนะ
ก็หลับได้เหรอ
ไลฟ์เออไลฟ์เมืองไทยแล้วไป collab ที่ไต้หวันได้
จริงๆ ถ้าเกิดคุณเช็คระบบ TikTok Shop จริงๆอะครับมันไม่สามารถขายเวียข้ามประเทศได้นะแต่ว่าของดิวมันน่าจะสมัครไว้ที่ไทยหรือเปล่าเลยขายได้แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นที่นู่นเลยจริงๆอะ ไอ พี ตัวไม่รู้ว่ามันต้องมุด ไอ พี หรือเปล่าอันเนี้ยครับก็คือน่าจะไม่ได้กับการ collab แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตุ้มแซวเล่นนะไม่ต้องมาจ้างตูมตุ้มแซวเฉยๆว่าเงินหนึ่งล้านก็เยอะนะ
เยอะ
เยอะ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 
ไม่ไม่แต่ตัวตัวตัวหมอของขวัญเขามีข้อข้อกำหนดเยอะอะไร
แต่ตูมยังไม่เห็นข้อกำหนดเขาว่าไงบ้างอะมัน
แล้วก็ต้องเป็น
อ๋อหมายถึงจ่ายทางคู่กรณีไปเลยอ่ะอ่ะก็ก็ดีนะมันก็คือช่วยปลดหนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราก็ต้องให้สิทธิ์ของคนขายเนาะ
อืม ใช่
ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตูมตูมก็รับ <laughs> ตูมรับอยู่แล้วแสนหนึ่งก็รับครับไม่ต้องถึงล้านเลย
แต่ตัวพี่ แต่ตัวพี่ตูนชื่นใจไหมที่เขาก็พูดเหมือนว่าเขาพยายามจะต่อสู้แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาอะถ้ามีโอกาสจะกลับมาเหมือนเดิมแน่นอนอะไรไม่ไม่หนี
เป็นเรื่องดีครับเพราะว่านั่นก็นี่ก็บ้านเขามันก็มีคนที่พร้อม support แล้วมีเพื่อนๆรออยู่ที่นี่เหมือนกันตูมก็เป็นหนึ่งคนที่อยากอยากเห็นเขากลับมาเดินหน้าต่ออะไรที่มันผิดพลาดไปมันปรับปรุงแก้ไขได้ชีวิตคนเรามันมัน ชีวิตคนเรามันตกมาแล้วอะแต่มันไม่จำเป็นต้องตายนะครับมันสามารถตกตื่นและยืนแล้วเดินต่อได้ครับ
อ่ะสุดท้าย วันจันทร์นี้อนุโมอนุโมทนากับพี่เจนนี่
อนุโมทนา
อ๋อ
โอ้ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปไปร่วมด้วยไปร่วมด้วยครับก็จริงๆเอ่อเห็นพี่เจนนี่ส่งข้อความมาแล้วบอกว่าตูมาร่วมงานบวชพี่ด้วยนะโห
อุ้ยเอาเหรอ
ขนลุก
อืม
ปกติชวนมากินเหล้า <laughs> ขนลุกเลย ขนลุกเลยแบบดีใจดีใจแบบโอ้โหอนุโมทนาด้วยนะครับใช่มาตูมปลงผมห้าปลงผมปลงผมตีห้า
ตีห้า
หนูแบบ
ตี
ได้ครับ
สระสระบุรีด้วย
มาตูมกับต้นหอมเปิดโรงแรมเรียบร้อยแล้วครับบริเวณที่ใกล้งานก็อยากจะไปเขาเรียกว่าเหมือนพี่เจนเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะแล้วทีนี้พอเขาจะเข้าสู่แบบ สายนี้เลยอ่ะเราเองก็เคยบวชเรียนมาเนาะเรารู้ว่าแบบมันได้รู้จักและได้อยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะนะช่วงเวลานั้นอ่ะจะกี่วันก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะได้ปิดวาจาได้ปลงทุกอย่างที่เรามีแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองจริงอ่ะมันอาจจะหาความสุขที่แท้จริงเจอก็ได้ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับอ่าเรียกว่าคุณเจนนี่ก่อนครับผม
อืมอย่างตอนเขาส่งมาชวนเรารู้สึกยังไงบ้างกับแบบที่เราในสุดก็ทำตามความตั้งใจความหวังที่เขาหวัง
เอาจริงมาประโยคหนูอะโคตรเป็นมารเลยพี่ <laughs> คือตูมเขาพี่ว่าตูมพี่จะบวชนะหนูแบบว่าเอาดีๆแม่เอาดีๆเอาดๆเอาดีๆเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ยคือบวชเลยนะมันคือบวชคือการปลงผมนะแล้วเรารู้ว่าพี่เจนเป็นคนรักผมตัวเองมากๆอะครับแต่ว่าล่าสุดที่เขาจัดดีเจที่ตุ้มไปผมสั้นก็เท่นะครับก็เท่เหมือนกันก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันการบวชการบวชไม่ว่าจะเป็นเพศไหนสมณะไหนก็แล้วแต่ครับการบวชเรียนมันเหมือนได้ศึกษาพระธรรมคำสอนและได้อยู่กับตัวเองอย่างจริงแท้นะครับเพราะฉะนั้นตูมอนุโมทนาร่วมแน่นอนครับ
อ่ะสนิทกันไงมันก็ดันได้กับเอี อ ใช่ อืม
เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมะตูม
โอเคค่ะ สาธุ
จาก
สาธุไปกันไหมอะ